สวัสดีค่ะ สังเกตเห็นอะไรไหมคะ ใช่ค่ะ วันนี้เมย์อยู่ที่บ้านค่ะ แต่เห็นอะไรเพิ่มไหมคะ ใช่ค่ะ ผมหงอกขาวค่ะ ตอนแรกนะคะก็คิดว่าจะรับมือแล้วก็จะอยู่กับผมหงอกขาวแบบนี้ได้ แต่พอถึงเวลาเข้าจริงๆ ยังทำใจไม่ได้เลยค่ะ ยังไม่พร้อมกับผมขาวจริงๆค่ะ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ ไปปิดหงอกกันค่ะ ย้อมเสร็จแล้วเราไปล้างผมกันค่ะ ผมหงอกหายเกลี้ยงเลยดำมาก สุดยอดไปเลย ตอนนี้ก็ย้อมผมเสร็จแล้วนะคะ สุดยอดไปเลยค่ะ ผมหงอกเนี่ยหายเกลี้ยงเลยสำหรับการย้อมผมหงอกด้วยตนเองครั้งแรกด้วยหอมเกศนะคะ ผลลัพธ์เนี่ยเป็นที่น่าพอใจมากเลยค่ะ ดิฉันกับผมขาวเหรอ ไม่มีวันอยู่ร่วมกันได้ วันนี้มีความสุขจัง ได้ปิดผมขาวเองที่บ้าน สะดวกสบายเหมือนได้ทำสปาผม อย่าลืมนะคะ ผู้หญิงทุกคนสมควรได้รับเวลาในการดูแลตัวเองให้ดูดีในทุกๆวันค่ะ